มือพ่อน่ะ
อะไร
พ่อไปอยากเป็นในเหมือนพ่อเปล่า
โอเคนะครับนี่ถอนขนก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเผาไฟอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ใช่
เ
ถอนขนก่อน
ดี๋ยวดูฮะนี่คือขั้นตอนไหน ขั้นตอนแรกเลย
ตอนแรก
ถามว่าซื้อกินง่ายกว่าไหมซื้อกินง่ายกว่า <laughs> แต่อรรถรสมันไม่เหมือนกันเนาะพี่เนาะ โอเค
ไม่ได้อรรถรส
เดี๋ยวผมไปช่วย พี่สาธิตถอนขนก่อนนะฮะ
มาเล่นตัวมาเล่นกับวิวหน่อย
เสร็จแล้ว มันจะได้ลักษณะประมาณนี้ใช่ไหมพี่
ขั้นตอน การเผาเหรอที่นี่ต้องเผาขนเล็กๆมันออก ต้อง เดี๋ยวเผาอีกทีหนึ่ง ตัวละ4 โลครับ ตัวละ4 โลนะ ไม่ใช่2 ตัว4 โล
ตัวอ้วนมาก
ตัวมาก
ได้มา2 ตัว ตัวละ4ทำเมนูอะไรพี่วันนี้
ลาบทีเดียว ลาบ เอา5 ดาวหรือว่า7 ดาว
มิชลิน
มีให้เลือกด้วย มันยางแห้งเลยพี่น้องเอ้ย มันยาบๆเลย
เห็นไหมพอเราเผาไฟปุ๊บมันจะแตกเลย แต่ว่าขนเล็กๆมันก็ไปหมดเลยนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะล้างแล้วก็ขัด หนุนตัวนู้นยังอยู่บนเตาฮะ นี่
จริงจังแล้วนะ สร้างให้ขาดมันดำมันหนองเศร้าเหม็นควนไฟแต่ละ ถูถูหอมใบตะไคร้ แต่ว่ามันเสียเหลือเกิน
เป็ดตัวผู้หรือตัวเมียวะ เป็ดผู้ เป็ดผู้แต่ว่ามันแบบ นี่เลย มันแบบหมูเลย สุดยอด ก็จะ ขาวออกมาอีกไง
เอาจัด หนังมันสิบ่ได้ ไปติดไปนำเนื้อเลยเพราะว่าหนังบางแห้งเป็ดน้อย หนังบางแห้ง ติดไปนำเนื้อเลย ปกติคันเป็ดเนี่ยเป็ดเฒ่าๆนี่สิลืบเอาอันนี้มันเลยเด้เนี่ย เฮ็ดเมนูลาบ ต้องเอาเนื้อมันครับ ลืบเอาเนื้อมันก่อน ลืบเอาเนื้อเอาหนังมัน
วันนี้เราทำเมนูเดียวเลยเหรอพี่ เดี๋ยวเอากระดูกอะไรไปต้มเป็นซุปอะไร
นั่นแหละเป็นต้มด้วย
ก็คือเป็น2เมนู
สองเมนู สองเมนูในคราวเดียวเลย เนื้อเลยครับ
เนี่ยหลังจากที่เราได้แล้ว
เออได้เนื้อไหม
ก็จะได้เนื้อ อันนี้โครงมันโครงก็ไม่ทิ้งนะพี่เนาะยังมีเนื้ออีกเยอะ
ไม่ทิ้งเดี๋ยวสับ
เอาไปต้ม
ครับ เดี๋ยวสับออก
เดี๋ยวไป รอดูนะฮะทำอีกเดี๋ยวทำอีกตัวนึงก่อนมี2ตัววันนี้ อันนี้เมนูแรกนะครับจริงเมื่อกี้บอก2เมนูไม่ใช่2นะมันเป็น3เมนู เมนูนี้มันเป็นเมนูเสริมเราจะเอาเกลือ นี่นะ
ใส่
เกลือประมาณนึง ประมาณนี้
ใส่เกลือแล้วก็ผงชูรส
ใส่เกลือ
หูดี
ไม่ชื่อรส อันนี้ก็แล้วแต่ชอบเขามีงานวิจัยแล้วนะว่าผงชูรสนี่ไม่ได้ทำให้ผมร่วง ทีนี้ก็ คลุกเคล้าฮะมือนี่แหละ
ส่วนไหนมันน่ะ
หัวมัน เนี่ยผ่าออกเป็น2ซี่อย่างเงี้ย ลงไฟไปเลยฮะร้อนๆ นี่ มือนะขออนุญาตใช้มือนะ จะหลุดลงไปแล้ว ป๊าบ หอมนะพอมันโดนไฟเนี่ยมันจะหอมแล้วนะ เมนูที่2ครับทำพร้อมกันเลย
ใส่ไปเลย
กระเพาะเนี่ยใส่ไปเลย คือชิ้นส่วนที่ติดกระดูกอะใส่ต้มลงไปเลย โอเค นี่ ต้มที่เราใส่เมื่อกี้ฮะเดือดปุดปัดแล้ว นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอ้โห นี่ก็เมนูกับแกล้ม นะฮะเดี๋ยวใกล้จะสุกแล้วอีกสักแป๊บนึง
เลือดครับขั้นตอนการลวกเลือดได้พี่น้อง ตักน้ำร้อนใส่ก่อน จักหน่อย จะเอาลงต้มเลยครับมันจัง แน่นอน หรือว่าเอาจังซี่ได้บ่ ตัก น้ำร้อนใส่เลยก็ได้ เอาแบบ เดือดๆเลย นี่ครับ ให้เลือดมันสุกก่อนนะพี่น้อง
นี่เรา
เดี๋ยวให้น้ำมันเย็นก่อนเอาเดี๋ยวเสียใบตะไคร้มาคั่นให้เบิ่งครับ เย็นแล้วบาดน้ำเย็นแล้ว
เลือดไก่นี่
คั่นเลยครับ
เลือดไก่วะนี่
อีกหน่อยก็ควร
ตอด ตอด
เล็บอาจจะหลุดได้
เน็บรูดฟองแขก
นี่คือเราไปใส่
ในลาบครับ
ในลาบ
ลวกเลือดให้สุกแล้วก็มาคั่นออก คั่นที่ โดยใบตะไคร้
จะใช้ใบตะไคร้คือมันจะหอมด้วยแล้วก็มันจะ
หอมตัดกินข้าวได้อย่างดีเลยหายกันปิดถิงเลย
มันช่วยให้เหลวง่ายด้วยนะ
ใช่
จากที่เป็นก้อนๆนะ
วางบาดมือเนี่ย อ้าวบาดนี้พี่น้องมาเบิ่ง ขั้นตอนการปรุงเนาะครับขั้นตอนสุดท้ายแล้ว หมดสุดท้ายไหมสุดท้ายก็กิน เลือดที่คั้นมาเมื่อกี้นี่ครับ ใส่ไปเลยกองใส่ไปยังหน่อยพี่น้อง กองก็แบบนี้มัน
นี่คือเนื้อหนังต่างๆที่เรามาซอยเป็นชิ้นเล็กๆเลยนะฮะ
แมนครับ โอเคตัวนี้ก็ อันนี้น้ำต้มมันน้ำต้มครับบ่พอ เบิ่งว่าน้ำมัน น้อยหลาย น้ำ หน่อยใส่ไปอีกถ้วยครับ ดังเทเดอร์พัดลม เออเอา
เครื่องลาบ
เครื่องลาบครับ ไอ้ ดองกระเทียมกระเทียมดองกระเทียมดองโอ้ยเพื่อสิเว้าออก
กระเทียมดอง กระเทียมดองครับ
กระเทียมดองหัวกระเทียมดอง
ขนมให้หน่อยอ่ะ
ตามด้วยน้ำมันจังน้อยครับ
เอาขนมให้หน่อย
อีกหน่อยกวนอีกหน่อย
น้ำกระเทียม
น้ำกระเทียมปึ๊บนี่
กะเอาครับไม่มีสูตรตายตัว
กะพอประมาณได้พี่น้อง ลายวิตอนนี่ อันนี้ก็
เครื่องมีอะไรบ้างครับพี่
หอมแดง อันนี้ก็หอมต้นหอมเดียวกันครับหอมปี
ต้นหอม ผักชีใบเลื่อย
หอมปีซี่ใบเลื่อย
ผักชีใบเลื่อย
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดครับ
ผักสะระแหน่
ใบมิ้น
ใบมิ้น แค่นี้ครับ ไม่มีอย่างหลาย1 2 3 4 5ประมาณ5ตัวพี่น้อง เครื่องหอม
ใส่ลงไปเลยครับ
ใส่ไปเลยเพราะว่ามันหลายเครื่องหลายอย่างหน่อย เป็ด2ตัว
โอ้ผัก อลังการ
อลังการ
ผัก1 ไร่
ผักที่สวนทั้งหมด จวด
หอมมากเลยนะพี่เนาะกลิ่นโอ้โห
หอม ผมซื้อว่าน้ำสิหน่อยครับเติมน้ำไปจักหน่อยครับ เดี๋ยวสด ลาบสด นะพอดีนะพอดี จัดการ ขั้นตอนต่อไปพริกผงครับ ต้องกายดีเด้อบางสวนกับเผ็ดแห้งพริกบางสวนกับบ่เผ็ด
พริกป่นครับ
เอาขัว เอาขัวเอง
เอาคั่วครับ
พอประมาณพี่น้อง ใส่ลายเสียบลายบาท นี่อย่างน้อยนี่ เดี๋ยวเตรียมก่อน โอ้เกลือ
เกลือครับ
เกลือจังหน่อยพี่น้อง เนี่ยเข้มนี่ใส่หลาย ตัวนี้ ผงนัวบาทนี่
ชูรสครับ
ผงชูรสครับ ปิดตาไปหน่อยเด้อสำหรับผู้ หัวหลาน ปั๊บ ตัวนี้ไปทั้งห้วยนาครับคนเท่ากัน เอามา ตัวสี เป็นไดบัดหน้าตามัน โหดร้ายเนาะ
เลือดนี่สุกแล้วนะฮะเราใส่น้ำต้มสุกเข้าไปตะกี้
สุกแล้ว
นี่สีมันคือสีจากเลือด
สีสัน น่ารับประทาน
ถ่ายไปคือน้ำลายไป
หอมบ่
โอ้
กินกับน้ำเปล่าคือเก่า กินเถื่อครับ เฮ็ดดูอะไรมันเฮ็ดยาก ใส่พ่อครัว2คน3คน น้ำพอไหมคิดว่า
พอนะพี่
เอาแบบคุกคิกเนาะ เดี๋ยว ขออนุญาตชิม พี่น้อง เติมน้ำปลานิดนึง กลมๆครับ โอเค แซ่บคักบาน ทุกอย่างพร้อม เดี๋ยวจักให้พี่น้องเบิ่ง ต้น หน้าตามัน
เนี่ยโอ้โห
แบบบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ
เห็นแล้วหิว
นี่ จานนี้ก็แบ่งขายกันได้ประมาณจัก3จาน
ยังเหลือเยอะนะในหม้อเนี่ยโอ้โหเพียบ โอเค อันนี้ใบมะกรูดกับพริกทอด
แน่ ใบมะกรูดกับพริกทอด เครื่องเคียง
เนี่ยผักโอ้โห
เปรี้ยวแล้วก็หอม ใส่ลงไป นี่ เอามื้อนี้ก็เมนูลาบเป็ดเนาะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน อันนี้ก็สิประมาณตัวนี้เนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ นำแน่กดติดตามไว้ด้วยครับเด้อทั้งสองสาธิตนี่แหละ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ